Advice Review วันนี้เรามี gaming PC ที่เรียกได้ว่าเป็นที่สุดแห่งการ collab ระหว่างสุดยอดแบรนด์คอมพิวเตอร์กับแอนิเมชันระดับตำนานค่ะ จนกลายมาเป็น ROG X Evangelion ใครที่ชอบความเป็น Limited Edition ห้ามพลาดค่ะ โดย ROG X Evangelion ดีไซน์บนพื้นฐานของ EVA 01 ที่ใช้คู่สีม่วงเขียวอันเป็นเอกลักษณ์ พิถีพิถันทุกจุดดุจผลงานศิลปะชั้นเลิศค่ะ ภายในอัดแน่นด้วยขุมพลังที่เปรียบเสมือนเป็นฐานบัญชาการ Nerv ไม่ว่าจะเป็น ROG Maximus Z690 Hero EVA Edition Motherboard ที่รีดพลัง Intel Core i Gen 12 ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุดค่ะ ด้วยระบบระบายความร้อนที่ถูกออกแบบมาอย่างดีเยี่ยมนะคะ และดีไซน์ที่สวยงามพร้อม Polymer Lighting Display ค่ะ อย่าแปลกใจถ้า Motherboard ตัวนี้จะกลายเป็น Rare Item มาต่อกันที่กราฟิกการ์ด ROG Strix GeForce RTX 3080 EVA Edition กันบ้างค่ะ เรื่องความแรงหายห่วงปรับสุดลื่นทุกเกม โดยตัวกราฟิกการ์ดนี้นะคะ ยังคงโทนสีม่วงเขียว และมีลายเส้น character ของ EVA 01 ที่ backplate ค่ะ เพิ่มลูกเล่นไฟ ARGB ที่สันการ์ดด้วย Iconic Synchronization Effect และอีกหนึ่งไอเทมที่ไม่ใช่แค่เย็นแต่เน้นสวยกับ ROG Ryujin 2 360 EVA Edition ชุดน้ำปิด 3 ตอนมาพร้อมหน้าจอแสดงภาพไฟล์ GIF ขนาด 3.5 นิ้วที่ปรับแต่งเองได้ดั่งใจ มีพัดลมพร้อมไฟ ARGB 3 ตัวค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับ system นี้นะคะก็คือ ROG Strix Helios EVA Edition เคส Mid Tower ระดับพรีเมียม ที่มีแผงกระจกรอบด้าน เฟรมอลูมิเนียมที่ยังคงไม่ทิ้งลาย EVA 01 ค่ะ เพิ่มความ chic chic cool cool ด้วยสายรัดด้านบน และระดับ ROG Collab กับ Evangelion ทั้งทีจะมีแค่นี้ได้ยังไง system ใหญ่ไฟต้องนิ่งกับ ROG Thor 1000 วัตต์ Platinum 2 EVA Edition ROG Strix XG27AQM EVA Edition Monitor ROG Delta S EVA Edition Gaming Headset ROG Strix Scope RX EVA Edition Keyboard ROG Keris Wireless EVA Edition Mouse ROG Scabbard 2 EVA Edition Mousepad ROG Strix Arion EVA Edition SSD Enclosure ROG Rapture GTAX 6000 EVA Edition Network Router และ ROG X Evangelion T-shirts and Sweater เอาไว้ใส่เท่ๆตอนเล่นเกมค่ะ ใครที่เป็นสาวก ROG ก็ดี สาวก Evangelion ก็ดี ห้ามพลาดการ collab ครั้งนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจ ROG X Evangelion Edition ก็สามารถสอบถามทาง Advice ได้ทั้งช่องทางออนไลน์และทุกสาขาใกล้บ้านคุณ